วิธีใช้งานจอ แอนดรอยด์ นะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ เอามือถือแชร์ hotspot นะครับ มือถือเป็นตัวแชร์นะครับ นี่ครับ วิธีแชร์ก็ปัดลงมาครับ เครื่องนี้เป็น Android นะครับ นะครับ ผมกดแช่ไว้เพื่อไปดูชื่ออุปกรณ์แล้วก็ password ครับ เมื่อผมรู้ชื่ออุปกรณ์กับ password แล้ว ผมก็มาปัดหน้าจอลงมาครับ มันจะมีปุ่ม Wi-Fi ผมกดแช่ไว้นะครับ นี่ครับ มันจะมาหน้า Wi-Fi ครับ ให้กดเปิดนะครับ หากมันปิดแบบนี้อยู่ก็ให้กดเปิดก่อนนะครับ ทีนี้รอสัญญาณมือถือขึ้นนะครับ นี่ครับ เครื่องนี้ชื่อ Huawei พี สามสิบ Pro นะครับ ผมก็ต้องหาคำว่า Huawei พี สามสิบ Pro นะครับ มันจะไม่
Wi-Fi.
เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป password ก็คือตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่ password เข้าไป นี่ครับ ถ้า password ตรงมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ มีสัญญาณสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นนะครับ กดย้อนออกมา ทีนี้เข้าเมนูตรงนี้นะครับ อลองใช้งาน YouTube ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ขยายจอนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ
เฮ้ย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 ไหนคนไหนที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงหน่อยแล้ว โอ้โหโสดใช่ไหม
และเครื่องนี้ที่ลูกค้าต้องทำคือเข้าไปที่เมนู และเข้าไปที่ Play Store นะครับ เมื่อเข้าไปที่ Play Store มันจะให้ลงชื่อเข้าใช้ครับ แต่ลงชื่อเข้าใช้ก็คือให้กรอก Gmail กับ Password เข้าไปนะครับ หากไม่มี Gmail กับ Password ก็ให้สมัครใหม่ในนี้ได้เลยนะครับ เพื่อดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมหรืออัปเดตแอปพลิเคชันที่อยู่ในนี้นะครับ พวก YouTube แผนที่นำทางพวกนี้ครับ ต้องอัปเดตนะครับ เหมือนเราซื้อมือถือเครื่องใหม่มานะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีช่องใส่ซิมให้นะครับ นี่ครับ ช่องนี้เป็นช่องใส่ซิมนะครับ ช่องนี้